สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็มาจับตาดูนะครับในดอกกลางนะครับว่าหลังนะการเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์เนี่ยสถานการณ์ดอกกลางเนี่ยนะครับมันน่าจะเบาบางลงหรือจะหนักขึ้นนะ แต่ดูท่าทีแล้วก็มีโอกาสหนักขึ้นนะครับว่าก่อนหน้านี้ทรัมป์ออกมาขู่นะพวกกลุ่มฮามาสว่าจะต้องปล่อยตัวประกันนะครับทั้งหมดเนี่ย ก่อนเขาเข้าสู่ทำเนียบนะครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศจีนนี้นะครับ ฮามาสระเบิดใส่บรรดาการเตือนนรกของทรัมป์ด้วยการโต้ตอบเผ็ดร้อน นะเปิดหน้ากากนะที่ปกปิดความลับของเนทันยาฮู ฮามาสนะครับโต้ตอบต่อบรรดาภัยคุกคามนรกของทรัมป์ ผู้นำฮามาสหวดใส่อย่างแรงออกไปที่ทรัมป์กล่าวว่าถามเนทันยาฮู ฮามาสตำหนิเนทันยาฮูของการใช้ข้อตกลงหยุดยิงเป็นการปกปิด บาเซม นาเอ็มนะครับสมาชิกอาวุโสท่านหนึ่งของสำนักทางการเมืองของฮามาสได้โต้ตอบต่อบรรดาภัยคุกคามในไม่นานมานี้ของทรัมป์ เขาได้วิพากษ์วิจารณ์บรรดาคำวิพากษ์วิจารณ์ของทรัมป์ที่เกี่ยวกับการปล่อยของบรรดาตัวประกันของอิสราเอลในกาซาให้เป็นอิสระ นาเอมนะครับได้เรียกการเตือนนะครับนรกนะที่จะต้องจ่ายของทรัมป์เนี่ย ว่าเป็นการโจมตีหนึ่งที่ถูกมุ่งหมายไปที่เนทันยาฮูเขาได้แถลงว่า ข้อความของทรัมป์ได้เป็นการชี้นำอย่างแท้จริงไปที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอล นาเอมนะครับได้กล่าวหานะผู้นำของอิสราเอลของการใช้บรรดาการตกลงเจรจาต่างๆเป็นหนึ่งการปกปิดสำหรับบรรดาเป้าหมายต่างๆทางการเมือง เขาได้เร่งเร้ารัฐบาลของเนทันยาฮูที่จะยุติละครหลอกลวงตา ในบรรดาการตกลงเจรจาต่างๆ ประธานาธิบดีที่เลือกตั้งของสหรัฐนะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้เตือนอาจจะมีนรกที่จะต้องจ่ายถ้าหากบรรดาตัวประกันไม่ได้รับการปล่อยเป็นอิสระทรัมป์นะครับได้กล่าวว่า ความรับผิดชอบทั้งหลายเหล่านั้นอาจจะเผชิญหน้าบรรดาผลที่จะตามมาที่รุนแรงขึ้นกว่าผู้ใดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีเลือกตั้งสหรัฐนะครับได้กล่าวว่า ถึงบรรดาศัตรูของพวกเราทั่วโลกพวกเราต้องการบรรดาตัวประกันของพวกเรากลับคืน และพวกเขาทั้งหลายกลับคืนมาดีกว่าก่อนผมจะกลับคืนสู่ทำเนียบ ฮามาสนะครับได้ต้องการในการถอนตัวของอิสราเอลอย่างสมบูรณ์ออกจากกาซา ก่อนข้อตกลงตัวประกันใดๆ นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลนะครับได้ยืนกรานสงครามนั้นอาจจะต่อเนื่องต่อไปจนกว่าฮามาสได้ถูกถอนรากถอนโคน นาเอมนะครับได้วิพากษ์วิจารณ์การรับมือของบรรดาการตกลงเจรจาของอิสราเอล และได้เร่งเร้านะครับสำหรับเพียงแค่หนึ่งข้อตกลงนะครับนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการตอบกลับไปนะในคำขู่ของทรัมป์นะครับว่าถ้ายังไม่ปล่อยตัวประกันนะครับที่จับไปเนี่ยนะให้เป็นอิสระนะครับก่อนเขาเข้าสู่ทำเนียบเนี่ยจะได้เห็นดีกันนะพูดง่ายคือ นะนรกอ่ะที่ต้องจ่ายนะครับหมายถึงว่าก็จะมีการใช้กำลังคณะทหารที่รุนแรงขึ้นหรือเปล่าการโต้ตอบจากสหรัฐนะครับในตอนกลางเนี่ย จะหนักหน่วงขึ้นอย่างที่ไม่เป็นมาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะในประวัติศาสตร์หรือไม่นะฮะ แต่ทางด้านฮามาสก็โต้ตอบบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่การตกลงเจรจาเนี่ยนะครับต้องไปถามเนทันยาฮูดูนะผมเป็นละครหลอกลวงตบตาเป็นมายาภาพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีความตั้งใจจริงในการตกลงเจรจานั่นเอง มีความมุ่งหวังทางการเมืองที่แอบแฝงของเนทันยาฮูเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ